ยักษ์มีสองมือผมก็สู้พระองค์ไม่ได้อยู่แล้วผมก็ตายทำไมหลอกกันแบบนี้พระนารายณ์ก็บอกว่าเองพูดอย่างนี้ไม่ยอมรับใช่ไหม งั้นเอาเองลงไปเกิด ไปเกิดเป็นยักษ์มีสิบหน้ายี่สิบมือ ข้าจะไปเกิดเป็นคนธรรมดามีสองมือ แล้วสู้กันให้มันรู้กันไปว่าใครจะชนะ นนทุกข์ก็ขาดใจตายแล้วเกิดกลายเป็นยักษ์ทศกัณฐ์มีสิบหน้ายี่สิบมือ พระนารายณ์ก็อวตารมาเป็นพระราม แล้วทั้งคู่ก็ถูกขีดเส้นให้ต่อสู้กัน พี่น้องครับประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ทศกัณฐ์เนี่ย ลงมาเกิดโดยเขาบอกว่าใหญ่เลยนะมีแขนยี่สิบแขนมีหน้าสิบหน้าต้องใหญ่ครับต้องเป็นใหญ่ พระรามมีสองมือสองแขนก็ธรรมดา แต่ เรื่องราวไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเหล่าเทพเทวดา ได้ส่งลูกลงมาเกิดเพื่อช่วยพระรามทำศึก พระพายส่งหนุมานลงมา พระอินทร์ส่งพาลีลงมาพระอาทิตย์ส่งสุครีพลงมาเฉพาะสามท่านนี้ใครก็ฆ่าไม่ตายอยู่แล้ว หนำซ้ำ ยังให้พิเภก พิเภกซึ่งเป็นน้องชายของทศกัณฐ์ทรยศหักหลังทศกัณฐ์มาเข้าข้างฝ่ายพระราม ทศกัณฐ์จึงถูกกลุ่มลุมโดยบรรดาผู้วิเศษทั้งหลายฆ่ายังไงก็ไม่ตายพาลีที่ตายด้วยศรพระรามก็ด้วยผิดคำสาบานซึ่งไม่ต้องเล่ากัน เสร็จแล้วสู้กันไปสู้กันมาทศกัณฐ์กลายเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุดในเรื่องนี้ รักกับนางมนโทเหาะพานางมนโทข้ามฟ้าเมืองขีดขินที่พาลีเป็นเจ้าเมืองพาลีก็ลุกเหาะขึ้นไปรบชิงเอานางมนโทมา รบชิงกันมาได้เพราะพาลีรบกับใครได้พรว่าคู่ต่อสู้ต้องเลือกกำลังลดลงครึ่งหนึ่งชิงนางมนโทมาเป็นเมียพอทศกัณฐ์ได้นางมนโทคืน อยู่อยู่วันหนึ่ง หนุมานแปลงกายเป็นทศกัณฐ์ไปได้เสียกับนางมนโทด้วยความเข้าใจผิดของนางมนโท พี่น้องที่เคารพครับทหารพระรามแต่ละคนลูกเทพลูกเทวดาฆ่ายังไงก็ไม่ตายมาช่วยกันรบทศกัณฐ์ซึ่งมีแต่วงยักษ์เท่า เป็นพ่อพัดผ่านปีนกลับมาอีก พี่น้องที่เคารพครับทศกัณฐ์รบไปรบมา วงยักษ์ของตัวเองถูกฆ่าตายทีละคนทีละคนทีละคน แต่ทศกัณฐ์ฆ่ายังไงก็ไม่ตาย ถามว่าทำไมฆ่ายังไงก็ไม่ตาย เพราะทศกัณฐ์ถอดหัวใจไว้กับฤาษีผู้เป็นอาจารย์ เมื่อฆ่ายังไงก็ไม่ตายวาระสุดท้าย หนุมานก็เลยทำกล เล่นเล่ห์ ทำทีว่าพระรามลงโทษ แล้วหนีจากทัพพระรามมาฝากตัวเป็นลูกบุญธรรม อยู่ที่ไหนก็ลักลอบไปขโมยกล่องดวงใจ ทศกัณฐ์ แล้วเหาะขึ้นไปชูกลางอากาศ ประกาศว่ากูจะทำลายหัวใจ หวังจะให้เติบใหญ่ในแผ่นดินนี้ แต่วันนี้กำลังจะฆ่า ขอหัวใจพ่อเถิดหนุมาน หนุมานไม่ฟังเสียงครับจิ้มหัวใจทศกัณฐ์ขาดใจตาย พี่น้องที่เคารพครับ เรื่องราวมาถึงตรงนี้ผมสรุปว่านี่ไม่ใช่เรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่มันคือเรื่องของการกลุ่มรุมกันครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในนวนิยายในวรรณคดี ท่านอาจจะชอบวรรณคดีเรื่องนี้ ท่าน อาจจะนึกว่าตัวท่านเองอยากเป็นอะไร ท่านอยากเป็นหนุมาน ท่านอยาก รุมเรา จนตาย ใช้เล่ห์เหลี่ยม สารพัดสารพันกลุ่มรุมเราจนตาย เช่นดังประชาชนในประเทศนี้ เขาบอกว่าท่านเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เขาบอกว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เขาบอกว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในประเทศนี้เหมือนมีสิบหน้ายี่สิบมือเช่นทศกัณฐ์ แต่อำมาตยาพวกนั้น เขาตกลงกันแล้วว่าให้มันใหญ่แต่ในนามแต่อำนาจทั้งหมดอยู่ที่พวกเราก็กลุ่มรุมกัน แล้วแต่ละคนที่มากลุ่มรุมเรามันฆ่าไม่ตายทั้งนั้นปปช ฆ่ามันตายไหมนั่น ศาลรัฐธรรมนูญฆ่ามันตายไหมนั่น กกตฆ่ามันตายไหมนั่นคตส ฆ่ามันตายไหมนั่นสตงฆ่ามันตายไหมนั่น แต่เราผู้เป็นทศกัณฐ์ถูกหลอกถูกเหยียบย่ำถูกใช้เล่ห์ถูกใช้กลแล้วก็รุมกันฆ่าจนตายเหมือนในนวนิยายเรื่องนั้น ปัญหาก็คือ ทศกัณฐ์ตายแล้ว แต่คนเสื้อแดง ยังไม่ตาย ปัญหาก็คือ เราไม่ได้มีสิบหน้ายี่สิบมือ แต่เรามีหนึ่งสมองหนึ่งหัวใจและสองมือแล้วจนถึงวันนี้เรายังไม่ตายอำมาตยาทั้งหลาย อำนาจอธิปไตยที่ท่านเพียงพูดว่าเรามีก็เหมือนกับให้ทศกัณฐ์มีสิบหน้ายี่สิบมือจะเอาไว้ทำไมครับ ยี่สิบมือยั่วเยี่ยไม่รู้จะจับอะไรทัน สิบหน้าก็เยอะเกินไปนี่แหละครับเป็นบ่อกเกิดของคำพังเพยที่เรียกว่าไม่รู้เอาหน้าไปไว้ไหนครับ เพราะหน้าเยอะ แต่เรายังไม่ตาย เราเผชิญกับการต่อสู้แบบนี้แล้วทศกัณฐ์ถูกทำให้เป็นผู้ร้ายครับ ทศกัณฐ์ถูกอธิบาย ทฤษฎีแห่งการกลุ่มรุมนี้ ทฤษฎีแห่งการหลอกให้เราคิดว่าเราใหญ่ให้เราคิดว่าพิเศษ แล้วกลุ่มรุมกันทำลายหักหลังนี้ จะต้องพ่ายแพ้และพินพังลง ด้วยหัวคิดและจิตวิญญาณของประชาชนที่นี่และแดงทั้งแผ่นดินนี้ใช่หรือไม่ ไม่ว่าพลเอกเปรมจะมีเครื่องมืออะไร ไม่ว่าเครื่องมือของอมาตยา จะฆ่าตายหรือไม่ตายแต่เรายืนยันจะต่อสู้แล้วจะต่อสู้จนกว่าชัยชนะ จะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยใช่ไหมครับ สู้ด้วยกันไหมพี่น้อง ยืนหยัดด้วยกันไหมพี่น้อง ไม่มีใครพูดให้พี่น้องเปล่งเสียงนี้เลย ก่อนลงจากเวทีเอาสักทีก็แล้วกัน พลเอกเปรม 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 อย่าเข้ามานะป่า ผมจะบอกให้ ด้วยความเคารพ ด้วยความตั้งใจ นิดเดียวอะ ผมไม่นึกเลยว่า อยู่ๆจตุพรพรหมพันธ์จะขอให้พลเอกเปรมตัดสินใจตาย สำหรับผมเนี่ย ผมบอกว่าอย่าตายครับ จงอยู่ให้แข็งแรงเดินให้ตรงเข้าไว้เพื่อรอเห็น นัฐวุฒิขอไม่ให้ตายแล้วจะเอายังไงไม่เป็นไรเราไม่ต้องคิดอะไรผมตั้งใจให้พลเอกเปรมงงเฉยๆ เกือบชั่วโมงที่แล้วจตุพรบอกขอให้ตายขอให้ตายขอให้ตายแกอาจจะกำลังคิดอยู่ผมมาผมบอกอย่าตายอย่าตายอย่าตายแกงงงงไปงงมาเดี๋ยวตายเองอะ ด้วยความเคารพนะครับสามปีนี่คือชัยชนะเบื้องต้นของมวลมหาประชาชนครับขอบคุณครับ